อ่านเจอข้างกระป๋อง
ว่า
กระป๋องเนี้ยใช้พริกประมาณ1 ล้านเม็ดเหรอ
เออ1 ล้านเม็ดอะ
เทียบเท่าพริก1 ล้านเม็ดเหรอ
กินพริก2 ล้านเม็ดอะ กูจะพ่นไฟอยู่แล้วตอนเนี้ย
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมงาน วันนี้พวกเราเนี่ยจะไปบ้านพี่มายด์กันซึ่ง เรามีคอนเทนต์ เราเนี่ยจะไปเล่นเกมซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่า คุณมายด์เนี่ยอยากจะเล่นเกมกับเราไหมแต่ ต้องเล่นเพราะว่าทีมงานอย่างเราเนี่ยได้คิดแผนการและเกมมาแล้วเรียบร้อย ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ เราคุยกันไว้ว่าเราอ่ะจะทำแผนการแกล้งพี่จิมกันแกล้งพี่จิมกัน แต่ด้วยความที่คุณแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะออกตัวแล้วก็ขิงคุณพ่อค่อนข้างแรงมาก
แรงขิงแรง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนประเด็นเป็นจากแกล้งพ่อเป็น
แกล้งคุณแม่นะครับ
แต่คุณแม่จะไม่รู้นะจ๊ะว่าเราอ่ะจะแกล้งเขาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้แผนการเราอ่ะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราสองคนนะคะ มีกิจกรรมมาร่วมสนุกกัน <laughs> อยู่สองคน วันนี้เราจะมาแข่งกินมาม่าเผ็ดแบบเผ็ดที่สุดในโลกนะ ใครจะสามารถทนความเผ็ดหรือว่ากินเผ็ดได้มากกว่ากันมายก็เลยบอกว่าเอ้ยก็ได้นะ เพราะว่าจริงๆมายเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วมายก็เลยรับคำท้านี้เลยค่ะทันที เพราะว่ามายคิดว่าเกมนี้มายต้องชนะแน่นอน จริงๆหนูก็สงสารพี่นะ
ทำไม
หนูกลัวแบบลิ้นเลิ้นกระเพาะกระเพาะพี่ไม่ไหวอะพอก่อนก็ได้นะ
อันนี้ฝึกมาดี
ไม่เปลี่ยนเป็นเกมใหม่ก็ได้แข่งกินบัวลอยแข่งกินบัวลอยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ หวานๆตักกัน
ไม่ถนัดอะถนัดของเผ็ดถนัดของเผ็ดถนัดของเผ็ด
ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังขิงกันอยู่นะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ได้จัดเตรียม อุปกรณ์ ที่จะแกล้งพี่มายแล้ว ที่แกล้งพี่มาย ทำอะไรอยู่จ๊ะ
บทลงโทษของคนขี้ขิง รอบที่แล้วเราแกล้งไม่สำเร็จรอบนี้เราต้องแกล้งให้สำเร็จ
อันนี้ของใครนะ
อันนี้ของพี่มาย
ใส่ไปกี่ซอง
3 ซอง 3 ซอง
อันนี้ของใครคะ
พี่จิมค่ะ
พี่จิมโดนไปกี่ซอง
2เราใส่ พริกไป3 ซอง เราใส่ พริกไป3 ซองของพี่มาย บวก พริกป่น อยากรู้จริงๆว่าคนที่เขาขิงเนี่ยเขาจะ ชนะไหมนะในวันนี้
พี่จิมเนี่ยปกติพี่จิมกินเผ็ดป่ะครับ
อืม
ปกติเอาจริงๆแล้วนะ ไม่ค่อยชอบกินเผ็ดเท่าไหร่แต่ก่อนไม่กินเผ็ดเลยกินโจ๊กกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรที่มันต้องปรุงอ่ะไม่ปรุงเลยทำมายังไงกินอย่างนั้นร้านไหนที่ทำแล้วไม่อร่อยก็กินแบบไม่อร่อยเพราะไม่รู้ว่าจะปรุงเอารสชาติไหน แต่คือพักหลังเนี่ย มาเริ่มกินเผ็ดมากขึ้นตั้งแต่คบกับเนี่ย กับมายแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่า พัฒนาการไปได้ไกลมาก
ถ้าพูดอย่างนี้แล้วอ่ะเอาอย่างนี้ไหม
เออ
มันต้องมีบทลงโทษไหมสำหรับคนแพ้อะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ถ้าเอาอย่างนี้แปลว่าพี่ไมค์นี่พี่ไมค์มั่นใจมากเลยว่ามีสิทธิชนะเยอะเพราะนั้นอ่ะพนันกันไหม
เออ
มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วตรงนี้นะคะ
เออ ต้องมีบทลงโทษเออแพ้
แล้วบทลงโทษที่ว่าคนแพ้จะต้องโดนบทลงโทษ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบทลงโทษนั้นจะเป็นอะไร แต่งานนี้มีให้แน่นอนค่ะนะคะ ถึงแม้เราจะไม่อยากจะต้องให้เขาโดนบทนั้นก็ตาม
เดี๋ยวมาดู ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
ไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้บะหมี่เผ็ดของเราพร้อมท้าประลองแล้ว ว่าแต่กติกามีอะไรบ้างเนี่ย อยากกินแล้วเนี่ย
กติกาไม่มีอะไรมากเลยค่ะแม่ ก็คือแม่กับพ่อเนี่ยจะแข่งกันกินเผ็ดนะคะ โดยในระหว่างที่กินเนี่ยก็จะมีคำถามมาให้
มีคำถามด้วยเหรอ
ถ้าใคร ใช่ค่ะ ในระหว่างที่กินถ้าใครนึกคำตอบออกให้ยกมือก่อน คนที่ยกมือก่อนจะได้สิทธิ์ตอบ ถ้าตอบผิด
แล้วอีกคนนึงตอบถูก คนนั้นก็โดนทำโทษ
คนแพ้โดนทำโทษ
ใช่ คนแพ้โดนทำโทษ
ตอบ ผิดก็คือโดนทำโทษ
ใช่ ตอบผิดโดนทำโทษ
โอเค คนชนะได้กินน้ำเปล่า
ใช่ คนชนะได้กินน้ำเปล่า
รู้สึกสวรรค์มากเลยอะ
แล้วคนแพ้
ก็นี่ ตรงหน้านี้เราจะไม่บอกว่ามันคืออะไรบ้าง
ในนี้
เราจะให้คนชนะเลือกให้คนแพ้กิน
อ๋อได้ โอเค
อุ๊ยอยากกินแล้วอะเนี่ยนั่งกลืนน้ำลายนานแล้วอยากกินแล้วเนี่ย
โอเค
พร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
5 4 3 2 เริ่มค่ะ
อันเล็กๆกันดีกว่า
อืม ได้สบายไม่แย่
อะไร
อร่อยไหมคะ
อร่อย
รสชาติเหมือนมาม่าเกาหลีไหม
เหมือน แต่เข้มข้นกว่า อร่อยนะ
หน้าพี่จิมเป็นไรครับ
เหมือนกินโจ๊กตอนเช้าอะ
อืม
เหมือนโจ๊กใส่ไข่ตอนเช้าอะ
น่าดูหนักใจหนักใจอยู่
แต่สำลัก
คุณอย่าสำลักดิ
นี่เผ็ดสุดในโลกแล้วเหรอ
ไม่เผ็ดเลยเหรอคะ
ยังทนได้ยังได้อยู่
เริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่า
เจอกันครั้งแรกที่ไหนคะ
RCA ค่ะ
ค่ะ
ฟิกครับฟิก
เฮ้ย
ร้านฟิกครับร้านฟิก RCA ครับร้านฟิกครับนี่ไม่ได้ตอบชื่อร้านครับแต่ว่า RCA ใหญ่มาก
เขาไม่ได้ถามว่าร้านอะไรอ่ะเขาถามว่าที่ไหนอ่ะ
RCA ส่วนไหนของ RCA อ่ะ ร้านฟิก
ที่พูดมาก็มีเหตุผลครับ
ร้านฟิกครับ RCA ครับ
งั้นคนตอบถูกก็จะได้กินน้ำเปล่า
เย้ อุ้ยเหงื่อมาแล้วอะ แล้วคนตอบผิดล่ะ
ก็จะโดนลงโทษโดยคนที่ชนะสามารถเลือกได้หนึ่งแก้ว
อันนี้กินต่อได้เลยไหมหิวอะ
ได้เลยค่ะ
พี่เลือกเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
มีน้ำอะไรบ้างอะ
ไม่สามารถบอกได้ครับ
เราจะไม่บอก
เลือกอันนี้ให้ เพราะรักนะเนี่ย ในระหว่างนี้ กินต่อเลยนะ
ครับ
หิวไงมันเหมือนกินโจ๊กตอนเช้าอยู่ตอนเนี้ย
นี่สีมันน้ำมะนาวเลยว่ะ ใช่ไหม
ลองกึบดูครับ
น้ำอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เก็บอาการ เป็นไงบ้างคะพี่จิม ยังเหมือนโจ๊กตอนเช้าอยู่ไหมคะ
มือสั่นอ่ะ
ไม่พูดไม่คุยกันแล้ว
คำถามที่สองนะคะ คบกันมากี่ปีแล้วคะ
8 ปีครับ
ยกผิดยกถูกกันตอนนี้
8 ปี 4 เดือน
ถูกต้องค่ะ
กินน้ำเปล่า
อีกแล้วเหรอ
มือสั่นอ่ะ ไหนมีน้ำอะไรอีก
ฉันเริ่มจะไม่ไหวกับการแกล้งแพ้แล้วนะ
อ่ะ อันนี้น้อยจะได้ไม่จุกกินน้อยๆ
อ่า
อันนี้ผลิตประเทศอะไรอ่ะ ไม่ใช่ประเทศไทยใช่ไหม
มาเลเซียค่ะ
โอ้น้ำอะไรวะไม่รู้รสเลยอะ ใช่ปะ
คำถามต่อไปนะคะ
ค่ะ
เอากิน
เดี๋ยวกินไปก่อนดิพี่กินไปก่อน
แกตั้
กินก่อนเหรอ
งใจอะ
ของขวัญชิ้นแรกที่ซื้อให้กันคืออะไรคะ
น้ำหอมปรับอากาศ
ไม่ยกด้วยเพราะจำไม่ได้
อ่าคนถูกต้องกินน้ำค่ะ
น้ำหอมปรับอากาศคือของขวัญเหรอ นึกว่าซื้อมาให้เฉยๆ
ของขวัญ
เอาเหรอ
รู้สึกยังไงครับกับการได้กินน้ำครั้งแรก
รู้สึกดีมากเลยอะรู้สึกดีมากเลยอะรู้สึกดีมากเลยอะ แค่ยังไม่ได้กินเลยนะคะเนี่ยแค่ได้ถือดับความร้อนในตัวฉันดับความร้อนในตัวฉัน
ให้คนที่ตอบไม่ได้กินอะไรดีคะ
อ่านเจอข้างกระป๋อง
ว่า
กระป๋องเนี้ยใช้พริกประมาณ1 ล้านเม็ดเหรอ
1 ล้านเม็ดอะ
เทียบเท่าพริก1
แล้วเรา
ล้านเม็ดเหรอ
กินพริก2 ล้านเม็ดอะ เหมือนไปเติมฟิลเลอร์ปากมาเลยอะ
ใช่เหรอ อุ้ยตอนนี้เผ็ดมากทุกคน
อ่ะมานี่เอาคล้ายๆฉันให้เธอสีน่ากินจ้ะ
กินดีอ่ะ
ดมด้วยพี่ไม่ดมเลยนะพี่สู้
สดชื่นไหมฮะ
กินได้อีกไหมคะ ได้ทีเดียวเหรอคะรู้งี้ได้กินคำใหญ่ค่ะ
อร่อยดีนะน้ำผึ้งมะนาว มีอีกปะ คือ อันเนี้ยเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกันครับ
ของพี่ดูเผ็ดกว่า
ใช่เหรอ
ทำไมถึงคิดว่าเผ็ดกว่าพี่
ดูสีดิ
ดูตีดิ
มีเม็ดพริกเยอะ
<laughs> ล่าสุดนับเม็ดพริกแล้ว
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย มีเม็ดพริกเยอะ
นี่ก็มี เหมือนกันยี่ห้อเดียวกัน
ก็คุณแกล้งฉันเหรอ
ไม่ได้แกล้ง มีแต่อันเนี้ย
ไหนไหนไหน
น้ำเนี่ยที่แกล้งพี่
มีแต่น้ำเนี่ย
คุณอย่าหาข้ออ้าง อย่าหาข้ออ้าง
เป็นผู้ชายไหม
เป็น
มันเลยไม่เป็นนะ <laughs> มาคำถามต่อไปจะชนะว่าจะกินน้ำ
เดทแรก ที่ไหนคะ
เซ็นทรัลลาดพร้าว
เดี๋ยวพี่จิม ไม่คิดจะยกเลย พี่ไม่คิดจะยกเลยเหรอ
เหมือนอ้าปากมันค่อยขึ้นอ่ะเหมือนอ้าปากมันค่อยขึ้นอ่ะเหมือนอ้าปากมันค่อยขึ้นอ่ะ
ถูกไหมคะเซ็นทรัลลาดพร้าว
ใช่เหรอ
ใช่
มาทำอะไรอ่ะ
ดูหนัง
น่าจะใช่
คนชนะได้กินน้ำค่ะ
อึดใหญ่
สงสารว่ะ ว้าให้กินน้ำเปล่าเหมือนกันก็ได้คิดว่าจะเป็นน้ำเปล่าเนาะ
เหมือนแบบ
น้ำลายจะไหลเลยอะ
จะพ่นไฟอ่ะ
ไฟจะออกอะ
เอ้ยน้ำเปล่า น้ำเปล่า น้ำเปล่า
มันเผ็ดทีหลังอะ มันค่อยๆมา
ใช่คือมันไม่ได้เผ็ดตอนแรกที่กินเนี่ยมันไม่เผ็ดนะ แต่คือตอนนี้มันเหมือนไปสะสมอยู่ในตัวอะไรท้องเราแล้วมันแบบ เริ่มแบบรวมพลังกันเนี่ย
พี่จิมเป็นอะไรครับพี่ร้อนนะพี่
เอ้ยเพิ่มแอร์ดิ ไม่ได้เปิดแอร์หรือเปล่าเนี่ย เปิดแอร์หน่อยดิ
โอ้ย เหงื่อหนักมากอย่างนี้คือดูรู้เลยไหมว่าใครแพ้ใครชนะ
มันอยู่ที่ใครกินหมดก่อนครับพี่
ไม่ อันนี้เป็นคนเหงื่อเยอะอยู่แล้ว เป็นคนเหงื่อเยอะอยู่แล้ว
อยู่ที่ว่าใครกินหมดก่อนแค่นั้นเอง อย่าลืมนะครับหมดเสร็จปุ๊บใครหมดก่อนคนที่ยังไม่หมดโดนลงบทลงโทษต่อนะครับยังไม่หมดนะครับบทลงโทษ
เองถามจริงนะ กินหมดได้ไหม
ได้
สามารถกินให้หมดได้ไหม
ได้ กินไหวปะล่ะไม่ไหวเดี๋ยวกินแทนก็ได้
โอ้ย ยกขิงมาทั้งต้นเอามาแบ่งที่บ่า
หนังเรื่องแรกที่ดูด้วยกันเรื่องอะไรคะ
RoboCop RoboCop RoboCop
ไม่ใช่
RoboCop
ไอหุ่นยนต์ต่อยกันอะที่หนูไม่ชอบอะ
RoboCop
อ่ะ
อันนั้น Transformer
ใช่เหรอวะ Transformer ใช่ป่าวะลืม
ก็ยังคุยกันอยู่ว่า เดทครั้งแรกเรามาดู RoboCop
อ่ะเดี๋ยวเราดูหนังแอคชั่นทำไม
ชอบไง
หนูแพ้ใช่ไหม
แพ้
หนูก็ต้องได้กินสิกินนมนี่มันจะดีขึ้นนะเขาบอก
นมผสมน้ำต้มหน่อยชูเปล่า
ได้อร่อย
ยอมแพ้ก็ได้นะ ไม่เป็นไร
ทำไมพี่ไม่แพ้อะ
<laughs> ยอมแพ้ได้นะ
แพ้ดิ
อีกทำไมอ่ะอีกทำไมอ่ะ ยังไม่อิ่มเลยอีกทำไม ยอมแพ้ได้นะ
แต่คุณแม่เขากินเผ็ดอยู่แล้วไง
กูจะพ่นไฟอยู่แล้วตอนเนี้ย
A few minutes later.
ให้เกลี้ยงจานนะครับให้เกลี้ยงจานนะครับ
อืม อืม
ใครเสร็จยกจานนะครับใครเสร็จยกจานนะครับใครเสร็จยกจานใครเสร็จยกจานใครเสร็จยกจาน ทีมพี่มายเป็นคนชนะครับผม
อืมอืม นี่ก็หมดนะ
บอกความรู้สึกหน่อยครับพี่จิมหลังจากเล่นเกมนี้
กูกินเพื่อ คือตอนเนี้ย เหมือนมันมีแต่พริกอยู่ในปาก แล้วมันแบบ ความเผ็ดมันแบบ
เผ็ด ไม่มีรสชาติอะไรแล้วอ่ะ
มันไม่จางอ่ะ
คือเป็นคนเหงื่อออกยากนะแต่ว่าตาออกว่าเผ็ด
น้ำลายเหนียวมาก
แต่เหงื่ออาจจะไม่เท่าเขาแต่ว่ารู้เผ็ดมากเผ็ดจริงๆ
น้ำลายแบบ
แล้วก็
เหนียวมากตอนเนี้ย
อย่ากินเลย นะ คนที่คิดจะกินอย่ากินเลยหรือถ้าคนชอบกินเผ็ดก็ได้จะเอาแบบทำเป็น challenge อะไรเงี้ยได้แต่ว่าอย่ากินเยอะนะคะมันเผ็ดแล้วมันก็แสบท้องมาก
เรามาใช้สิทธิ์ความเป็นผู้ชนะกันหน่อยไหม
โอเคค่ะ
แต่ที่จริงพี่ก็หมดนะ
ก็หมดช้ากว่า
เสมอไง
แล้วหนูก็หมดเกลี้ยงด้วยพี่ยังเหลือ
เราจะให้สิทธิ์คนชนะ ไปปรุงน้ำอะไรก็ได้หนึ่งแก้วเพื่อลงโทษคนแพ้โดยใช้วัตถุดิบในครัวที่เรามี
เดี๋ยวเราไปเอาบทลงโทษมาให้
ตอนนี้เขาเป็นผู้ชนะ เขากำลังไปทำน้ำอะไรไม่รู้ให้เรากิน
เฮ้ยไม่มีน้ำให้กินเลยค่ะกินโลก
แต่คิดว่า ไม่เท่าไหร่หรอก เรากินได้อยู่แล้ว
แป๊บหนึ่งนะ พี่จิมชอบกินรสเปรี้ยวเราก็ต้องเอาสิ่งที่ชอบให้เขาก่อนเขาจะได้แบบมีความสุขใส่น้ำมะนาวเยอะๆจะได้จับไม่ได้ว่าเราอะใส่อะไรลงไป บ้าง มะนาวเปรี้ยวเสร็จปุ๊บก็ต้องตามด้วยหวานอันนี้น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งลงไป แล้วก็สุดท้ายมีประโยชน์มากอันนี้น้ำมันปลาแซลมอนอันนี้น้ำมันปลาแซลมอนอันนี้น้ำมันปลาแซลมอน <laughs> มีประโยชน์อร่อยด้วยเก่ากินทุกวันเลยเหลือแค่นี้ <laughs> น้ำผึ้งมะนาวใส่นมอัลมอนด์ ใส่น้ำมันปลาแซลมอนอุ้ยม่อนๆเหมือนกันเลยอะ <laughs> ประโยชน์ทั้งนั้นแหละที่ให้ไปแต่ละอย่างอะดูสิ กรึบเล็กๆแต่ได้ประโยชน์ แต่สีมันแบบว่าเขาต้องรู้แน่เลยว่ามันมีอะไร something สีแม่งก็ไม่น่ารันจวนแล้วอะ มาแล้ว กรึบเดียว
ปิดทำไมอ่ะ
อ้าวก็ให้ลุ้นไงว่ามันเป็นอะไรบ้าง อ่ะต้องบอกก่อนไหมว่ามีอะไรบ้าง ไม่บอกอ่ะให้กินก่อน
ไม่ต้องบอกครับให้เขากินก่อนแล้วค่อยบอก
สีดี
โห
ทำไมอ่ะนิดเดียวเอง
อะไร
<laughs>
<laughs> กินได้ใช่ไหมเนี่ย
กินได้ทุกอย่างกินได้ทุกอย่างเลยที่รวมมาในนี้ก็คือกินกันทุกคนกินกันในบ้านอยู่แล้ว
น้ำตาจะไหล
อันนี้น้ำมันปลาแซลมอนอันนี้น้ำมันปลาแซลมอนอันนี้น้ำมันปลาแซลมอน
ประโยชน์
มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะ
อ่ะลองเดาลองเดา
ตอนนี้ที่ได้กินเนี่ย ยาคูเหรอ ยาคูเตรียมยาคูมากันด้วย
หนูไม่ใจร้ายกับพี่หรอก
แต่มันมี ขอบขอบเหมือนมีผงอะไรขอบแก้วใส่ผงอะไรเนี่ยรสดีเหรอ
ไม่น่ากินไหม
พูดไม่ถูก กินเลยเหรอ
กินเลยสิเอาก็คุณเป็นคนแพ้อะ
กึต้องกึบเลยเหรอจิบได้ไหม
ไม่ได้ ต้องทีเดียวเลย
แล้วอมไปแป๊บนึงนะพี่
อมไปด้วยนะแบบชิมอะเทสอะ
อะไรอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยอ่ะขอแก้วนี่
โอ้ มางั้นหนูจะให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง <laughs> ส่วนผสมที่มีประโยชน์นะคะ
อะไรอ่ะใส่อะไรมาบ้างเนี่ย
ก็จะเผ็ดเหรอ
บอกนะ
ก็ไหนบ้านเราทั้ง นั้นแหละ
จริงปะเนี่ย จริงเหรอ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
น้องหนูทำไมกินน้องหนูทำไมกินน้องหนูทำไมแซลมอน 100%
ใส่อาหารของหมาเข้าไปด้วย มันไม่มี
เพราะว่าอย่างของเก่าว่าใส่วันละประมาณ1ปั๊มของพี่นิดเดียว
แต่มันไม่มีกลิ่นนะ
เก่าไม่พอใจสิ่งนี้
มันเหมือนมีรสชาติมะนาว แล้วก็นม แค่นั้นเกลือ
ม่อน <laughs> โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้ไม่ได้ใส่นะคะ แกล้งค่ะ อยากดูแบบว่า reaction ของนางว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใส่อะไรบ้างอ่ะ
ไม่บอก
เฉลยได้ปะ
ไม่เฉลย เท่านี้ โอเค เดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้กันแล้วเนาะ ก็วันนี้นะคะ สนุกมาก แต่ว่าถ้าจะกินถามว่าจะกินอีกไหมก็คงไม่นะคะ ก็ ใครที่กำลัง ว่างๆหากิจกรรมในช่วงนี้ทำอยากทำ challenge กันก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ควรกินเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเอฟเฟกต์ก็คืออาจจะปวดท้องหรือว่าอาจจะแบบเผ็ดจนทนไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นห่วงนะคะ
ก็ฝากถึงทุกคนนะครับ ก็อร่อย <laughs> อร่อยมาก โดยเฉพาะไอ้น้ำแก้วเมื่อกี้อร่อยมาก ก็กินได้นะครับ แต่อย่ากินเยอะ เดี๋ยวมันจะเป็นอันตราย ก็ถ้าเป็นไปได้อย่ากินเลย ก็ส่วน EP หน้านะครับ เราจะทำคลิปอะไรกัน ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ กับช่อง Mild Style นะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
จริงๆแล้วคลิปนี้เราไม่ได้ทำมาเพื่อแกล้งพี่จิมค่ะ คลิปนี้เราทำมาเพื่อแกล้ง
แล้ว พี่มา แต่กลายเป็นว่าพี่มายังชนะไปอีก คือจริงๆแล้วอ่ะมาม่าใส่พริกไป3ถุงของพี่มาย
ว่าและ
แล้วก็ยังไม่เท่านั้นใส่พริกป่นไปอีก2ช้อน
แล้วมีการเป็นคนพูดเองด้วยนะ เฮ้ย เราน่าจะทำคอนเทนต์แบบว่าใส่พริกเพิ่มนะ จะได้แกล้ง แล้วตัวเองก็เป็นคนโดนนะ
อ่า โดนดิ
แต่จริงๆความตั้งใจแรกอ่ะ
โดนดิ
ทำไมพี่จิมเผ็ดขนาดนั้นอะ
คือ
มันเป็น acting นี่นักแสดงเรียกเหงื่อได้ เรียกเหงื่อได้
แต่จริงๆตั้งใจจะแกล้งพี่จิมเพราะว่าคลิปที่แล้วเราเฟลเราแกล้งไม่สำเร็จ แต่ทีนี้
อย่า
พี่มายดันไลน์มาหาเราเมื่อคืนตอนประมาณ 3-4 ทุ่มมาขิงใส่เราว่าพรุ่งนี้พี่อ่ะจัดการพี่จิมท้าใครไม่ท้ามาท้าพี่เนี่ยค่ะเลยออกมาเป็นคลิปนี้
ว้าเป็นไงล่ะ
โอ้พี่ว่ามันเผ็ดมากเลยวะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
แต่สีมันก็ไม่เหมือนนะเธอก็รู้กับเขาเหรอ
ไม่รู้
รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
เผ็ดขนาดไหนที่สุดในชีวิตไหมเมื่อกี้
ที่สุดในชีวิตคือ
เท่าที่เคยกินมาเหรอ
ใช่ เผ็ดมาก เผ็ดแบบ
แต่กินได้เยอะนะ แต่กินได้เยอะนะ
ต้องการชนะ ต้องการชนะ อยากชนะก็กินเยอะเลย โอเค พวกเธอรวมหัวกันแกล้งฉันใช่ไหม ได้ ระวังตัวไว้นะ
มันปวดท้องแดด
ที่พูดเนี่ย ไม่ได้เป็นห่วงนะ แต่ท้า
อ่ะ ลาครับ
ลาแล้วค่ะทุกคน เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ จะปิดตรงไหนวะ